จีนนะคะเตรียมออกมาตรการส่งเสริมการขยายตัวของอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานใหม่หรือว่า NEV ค่ะ สำนักข่าว CMG รายงานว่ากระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศจีน หรือ MIIT เตรียมออกมาตรการที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมการขยายตัวของอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานใหม่ หรือ NEV หลังจากผู้บริโภคหันมาให้ความสนใจในรถยนต์ NEV เพิ่มมากขึ้น นายจ้างยุนหมิง รัฐมนตรีช่วยของกระทรวง MIIT เปิดเผยข้อมูลว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ยอดจำหน่ายรถยนต์ NEV ประจำปีในจีนเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก จากยอดจำหน่ายหลายหมื่นคัน สู่ระดับหลายสิบล้านคันในช่วงเวลาดังกล่าว ขณะเดียวกันจีนยังส่งออกรถยนต์ NEV ที่ผลิตในจีน ไปยังกว่า 70 ประเทศและภูมิภาคทั่วโลกอีกด้วย โดยยอดจำหน่ายรถยนต์ NEV จากจีน คิดเป็นสัดส่วนถึง 40.9% ของยอดจำหน่ายรถยนต์ใหม่ทั้งหมด ซึ่งมาตรการที่ทางกระทรวงเตรียมออกมาเพื่อส่งเสริมการเติบโตของอุตสาหกรรมดังกล่าวอย่างยั่งยืน จะครอบคลุมไปถึงการวางแผนเพื่อการพัฒนาและวิจัยในระดับชาติ และเร่งเดินหน้าในการพัฒนาเทคโนโลยีสำคัญอาทิเทคโนโลยีระบบแบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆ นอกจากนี้กระทรวงยังส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใช้รถยนต์ NEV ด้วยการออกนโยบายส่วนลดภาษี และออกโครงการนำรถยนต์เก่ามาแลกซื้อรถยนต์ NEV ใหม่ เพื่อกระตุ้นยอดจำหน่ายรถยนต์ NEV เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ